เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ Mobil วัน Racing นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ เป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้จะเป็น API SN นะครับ แล้วก็ได้ MA MA2 นะ ก่อนอื่นก็เดี๋ยว ทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็จะเอาผ้าเช็ดให้มันสะอาดนะครับ กันฝุ่นลงไปนะ นะ ผ้าเช็ดให้มันสะอาด อ่า ต่อมาก็เดี๋ยวเราจะมา ขันตรงนี้นะครับ ใช้เบอร์สิบสองนะ ก็จะประมาณนี้ ใช้เบอร์สิบสองขัน อ่า ก็จะต่อ ตัวยาวหน่อย นะ เพื่อที่จะได้แบบ ง่าย ตัวนี้แล้วกัน ข้อเดียว อ่ะ อันนี้ก็เป็นเบอร์สิบสองนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ขันโบน้ำมันเครื่องออก น่าจะอัดมาแน่นเลยแหละ นะ โอเค ต้องเอียงหน่อย น่าจะเหลือไม่เยอะด้วยนะ เพราะว่า ในกระบะมัน มันมีน้ำมันเครื่องอยู่นิดนึง เหลือไม่เยอะนะ ไม่เยอะเท่าไหร่เลย
มันไม่เหลือเยอะป่ะ เฮ้ยเหลือเยอะอยู่
เยอะ
เหลือเยอะอยู่
เดี๋ยวตวงให้ดู
อย่าว่าอย่าว่าถังน้ำมันรถเพราะรถค้างนี่อย่าว่าตลอด
ไม่เว้ย อันนี้เขาใส่แบบ ไม่ดีมาให้ไง โอ้โห เหลือน้อยมากเลยนะมึง ระวังนะเว้ย
มันใส่ให้น้อยอะดิพี่ผมดูทรงแล้ว
เหรอ โอ้โห น้อยมากมึง โคตรน้อย น้อยมากๆเลย นี่ขนาดมีติดกระบะอยู่นะ เดี๋ยวเราก็จะ ล้างนะครับ โบน้ำมันเครื่อง อ่าให้สะอาดแบบนี้ นะ ตัวนี้เหมือนกัน นะล้าง นะครับ อุ้ยเหลือน้อยมาก จากนั้นก็เช็ด นะครับ เช็ดโบถ่ายนะแล้วก็ ขัน นะครับขันตัวนี้กลับเข้าไป ด้วยมือนะครับ กันมันปีนเกลียวนะถ้าใช้เครื่องหรือ ประแจขันเลยมันจะปีนนะ ต้องใช้มือ ใช้มือนำเข้าไปแบบนี้ นะแล้วก็เช็ด รูเติมให้สะอาดด้วย ใช้ ประแจวัดแรงบิดนะครับ อ่า ตัวนี้วัดแรงบิด นะครับ พี ซี เอ็กซ์ จะใช้อยู่ อ่า ยี่สิบสี่ นิวตันนะครับ ตั้งไปที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มัน แน่นเกิน นะครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ โอเค ยี่สิบสี่ นิวตันล็อกนะครับ เราก็จะ ขัน อันนี้เบอร์สิบสอง จำผิด อ๊บ นะครับ ขันไป นี่ นั่นละนะครับ ยี่สิบสี่ เห็นไหมง่ายนิดเดียว คือ บางคนตะบี้ตะบันขันแน่นเกินไปนะครับ เราก็ ใส่ เติมน้ำมันเครื่อง นะแล้วก็ตวง ตวงน้ำมันเครื่องออก สองร้อยมิลลิลิตร นะครับใส่แค่แปดร้อย ตัวฝาเขาจะซีลมาแบบนี้ เออดีดีดีซีลมาดี พอเพราะว่ามันพอมันแก่ มันจะ ไม่มีฟอยล์นะครับไม่มีฟอยล์เกะกะ เดี๋ยวเราจะเอาออก สองร้อยมิลลิลิตร น้ำมันเครื่องก็เหลืองทองนะ เครื่องเหลืองทอง อ่าโอเค สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ จากนั้นเราก็จะ เติมเข้าไป ศูนย์จุดแปด นะครับ ใช้ ศูนย์จุดแปด ใช้ ศูนย์จุดแปด เทลงไป ฟูๆเลย ศูนย์จุดแปด นะครับ โอเค นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ปิดกระลา เช็ดให้ดี